สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า เปิดยังไม่ได้ค่ะแม่จ๋าทำงานอยู่นะคะ
เฮ้ เฮ้
เออแม่แม่จ๋าทำงานอยู่ ผู้ใดสนใจปลาส้มเด้อจ้าพี่น้อง ปลาส้มเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว รอบนี้สามตัวโลจ้ะ
อีหยัง อีหยังนี่
ปลางามงามรอบนี้
อันนี้อีหยังนี่
ปลาช่วงนี้
มานี่มานี่มานี่ดีท่าให้
ปลาช่วงนี้มีแต่ปลางามๆเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้สิยกให้เบิ่ง
นั่งลงนั่งลง อย่าจับอย่าจับ สวยอย่าจับ อย่าจับ
พ่อกับลูก
อย่าจับอย่าจับเดี๋ยวมันแห้ง
บ่ รอบนี้ปลามีแต่สามตัว
เฮ้ย
สามตัวหนึ่งกิโล พี่น้อง สามตัวโลปลาจีนก็มีด้วยจ้ะปลาจีนปลาจีนนี่สิเนื้อหลายแน่
เอา เฮ้ยช่วยช่วย
ปลาจีนนี่สิเนื้อ
ช่วย
นี่แหนมแหนมมือนี่เฮ็ดน้อยหนึง นี่อ่าพี่น้องห้าคนถามว่า
นี่นี่
แหนมตุ้มตุ้มเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง
นี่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 
แม่ก็บ่รู้ว่าสิอธิบายยังไงเนาะคนถามว่าแหนมตุ้มเป็นยังไงแหนมตุ้มเป็นแบบนี้จ้ะ กำมือหนึ่ง แหนมตุ้ม
สองสาม
ถามเพชรเมื่อวานถามเพชรเมื่อวานนี่ลูกค้าถามเพชรว่าแหนมตุ้มเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ เป็นตุ้มตุ้มเป็นตุ้มตุ้มเห็นไหม จ้ะ ผู้ใดสนใจก็ซื้อได้เด้อจ้ะ ต๊ดสมอ
บัว นี่
ผู้ใดนี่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  อย่ามาอวนอวนหน้าดังไป ใส่สุด ใส่สุดเอลซ่าใส่สุดอหย่างเพิ่น นี่สามตัวโลเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจจ้ะ บ่ผิดหวังดอกจากป่า สามตัวหนึ่งกิโล
สามตัวก็มีเอาแบบสองตัวก็มี
แบบสองตัวก็มีแบบตัวเดียวก็มี โอ้ตัวเดียวกินบ่เบิดดอก
โอ้ยตัวเดียวใหญ่โพดพี่น้องกินบ่หมด
สามตัวพอดีพี่น้อง
สองตัวพอดีครอบครัวใหญ่
ถ้าซ้ำ
จ้า
เพชร
ไปทุจ้าพุ่น
เท่ากับ กินสองคนนี่ก็สองสามตัวนะอาทุจ้าทุจ้าป้าป้านานาทุจ้า
จ้า
จ้า
จ้าบ่เห็นจอย
ขายของช่วยแม่จ้า
บ่เห็น ไปทุจ้าทางแม่พุ่น ไปทุจ้าย่างไปทางพี่ย่างไปทางพี่ แล้วทุจ้า
ทุจ้าจ้าก่อน
จ้าก่อน
จ้าป้าป้านานาจ้า
จ้าจ้า
อย่า อย่าย่างไปนั่นมานี่อะไรแม่ เดี๋ยวแพทก็สิไปส่ง ทำดีๆทำดีๆทำดีๆ นั่นปลั๊กไฟข่อยหลุด
พักไหน
อืม
อย่ายางนะ
อย่ายางอย่ายางมันของปลั๊กไฟแม่อย่ายาง อืม
<laughs> ครับเออ แซ่บบ่
นั่งซื่อๆ
แต่ละมือนี่มีแต่แนวเป็น
ไป
เออค่ะไฟ
ไม่ไม่
ไปไป
ไฟละมันยีช็อตไฟมันยีดูดอย่าใกล้เด้อ
เออไฟ ไฟ มื้อนี้ก็ถือมดกัดจักมดกัดตอนไหน มือโปดกปก
มือโพงพี่น้อง มือมือใครเพิ่นปวดมือขึ้นเพิ่นปวด เจ็บเจ็บสั่นห้องเบิดขึ้น ผู้ใดสนใจสินค้าของเพชรสินค้าของเพชรก็มีเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวไส้กรอกแหนม
อย่าไปอย่าไป
ปลาร้าสับส้มปลาน้อยส้มปลาน้อยส้มปลาขาวส้มปลาขาวน้อยแล้วก็
เอามาพี่เอามาพี่ เอานมมาพี่
ปลาส้ม มีปลาตะเพียนปลาจีนจ้ะพี่น้อง
แหนม นี่นี่กัด
ปลาตะเพียนปลาจีนปลาตะเพียนสามโลสามตัวโลสองตัวโลก็มีแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่านี่สามตัวโลนี่พอดีพี่น้องแต่ว่าถ้ามันบ่มีอีหลีก็ต้องก็ได้สองตัวโลแล้วจ้ะพี่น้อง
มาเอามา เอามา
แต่ว่าเพชรก็พยายามให้ย่าคัดให้ ให้ย่าคัดให้อ่า สามตัว พี่น้องสิได้เอาไป ไว้หลายๆมื้อแหมกินหลายๆคาบ
หนู หนูสิไปน้ำพ่อบ่นี่ มื้อนี้วันหยังวะ
มื้อนี้วันศุกร์
เสาร์อาทิตย์รถอันนั้นมาบ่
รถหยัง
รถเทศบาล
มาเมื่อวานนี่
ดิมามาขึ้นมาก็จะ ขึ้นมาขึ้นมา
เอารถเออรถใหญ่ไปแล้วได้ซื้อน้ำมาพร้อม
เออ ซื้อเตาพร้อม
ค่ะ ผู้ใดสนใจสินค้าตัวใดก็แชทไลน์เข้ามาถามเพจได้จ้ะ ไส้กรอก แหนมเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว ปลาส้มปลาร้าสับ
บ่ซื้อเตาแบบเก่าหรอกซื้อเตาแบบใหม่แล้วเห็นแล้ว
ปลาส้มปลาร้าสับแล้วก็ส้มปลาจ่อมแหมจ้าพี่น้องปลาจ่อมแหม พี่น้อง รู้จัก เคยกินบ่ คนไทยเพิ่นก็อาจสิบ่เคยกินเนาะปลาจ่อมปลาส้มปลาน้อยบ้านเพชรเอิ้นส้มปลาน้อยแล้วก็เอ่อ ส้มปลาขาวส้มปลาขาวสิเป็นปลาขาวเทิงโตเป็นตอนๆเน่ๆอย่าไปอ้วนๆลูกถอยถอย ลูกข่อยก็ได้พี่น้องอย่าถืออย่าซาเด้อจ้ะ เพิ่นก็อาจสิอ่อนอัวแหน่อยากเล่นนำแม่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มายุ่งนำของขายดอกจ้ะ เพิ่นก็สิย่างอยู่แต่เพิ่น
บักพริกข้าวคั่วก็มีเด้อ
เออบางพี่เขาเมื่อน่ะแนวเพิ่นคั่วเองนะเพิ่นโปรโมตแนวเพิ่นเฮ็ดเอง แนวเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นก็สิโปรโมตแหน่หน่อยหนึ่ง
เพราะว่าเมียจ้างนะ เมียจ้างขัวเด้พี่น้อง
<laughs> เออ
นี่แหละ มาพี่มาพี่มาพี่มาบังนี่มาบังนี่
ก็สิไปส่งให้พี่น้องเฮา ภาคอีสานกับกรุงเทพ กรุงเทพและปริมณฑลภาคอีสานหนึ่งวันถึงนะคะ โอ้
มา
ภาคใต้ภาคใต้
มามาโอ้โอ้
ภาคเหนือ ภาคตะวันออกสองมื้อ้
ล่มบ่โอ
ฮอดจ้ะ
โอ้
จังเชียงใหม่ก็สองมื้อ
นี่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  นี่
เอ่อ ภาคตะวันออก
นี่
ทางเอ่อ
สวย
ชลบุรี ทางระยอง ทางจันทน์พุ่นก็สองมื้อ ภาคใต้ก็สองมื้อเด้อจ้ะพี่น้อง
สวยใครสวย ใครสวยแม่สวย ฮะ
ปลาเฮาเฮ็ดใหม่ๆเด้อจ้ะพี่น้องเฮาเฮ็ดใหม่ๆไปฮอดพี่น้องก็ถ้ามื้อนึงไปฮอดพี่น้องก็ยังสิบ่ทันได้ส้มดีดอกเนาะยังสิบ่ทันได้เป็นปานใดแหมจ้ะพี่น้องพี่น้องก็เอาถิ้มไว้แหน่จักจักมื้อหนึ่งมื้อมื้อสองมื้อ มันก็จั่งสิเป็น
เอาเพียไว้เด้
แม่นเพราะว่าถ้าแพ้เอาอันที่มันเป็นแล้วไปเลยไปฮอดพี่น้องมันก็สิส้มมันก็สิกินบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
กินได้อยู่แต่ว่ามันสมมันเปรี้ยว
กิน มันส้มละแฮง
อืม
แต่ว่าอันนี้เฮ็ดใหม่ๆนี่
เห็นไหมพอดีปิดไปฮอดพี่น้องมันก็กำลังกำลังสิเป็น
อืม กำลังสิเป็นแต่ยังบ่เป็นดีเท่าใด
ถ้าสองมือเป็นพอดี
แม่น แล้วเฮาแพ็คสุญญากาศนำ นี่เห็นบ่ปลาเฮ็ดใหม่ๆนี่ปลาเฮ็ดใหม่ๆมันสิเป็นจั่งซี้เด้อมันสิเป็นเป็น
ตาเป็นอย่างเดิน มันคือลมรู้แท้ มา ไหนนมนั่นเหมือนหรอบอก ลุกขึ้นมาหาพ่อ
เฮาเฮ็ดใหม่ๆเฮาก็แพ็คส่ง
เอาเอา
ไอ้ถ้าแพ้เอามาแพ้เอามากินเองแพ้ก็สิบอกย่าว่า อ่าเอาให้แพ้ที่มันเป็นแล้วเด้อย่าแพ้สิไปทอดเด้อมันก็สิบอก แต่ว่าอันนี้มันยังบ่ทันได้เป็นพอไปฮอดพี่น้องพี่น้องก็ เอาไว้จักมื้อหนึ่ง ก็จั่งทอด มันก็สิ ส้มพอดีแหมส้มพอดีกินแหมจ้ะพี่น้องบ่ส้มหลายบ่อันนี้ แซ่บมันสิแซ่บนะ เนี่ยคือจั่งพี่น้องคนใดสั่งหลายๆโลจั่งซี้แพ้เฮ็ด
ไหนไหนของหนูนะ
บอกย่าเฮ็ดให้ใหม่ๆสิพี่น้องก็สามารถเอาเข้าตู้เย็นได้ได้กินได้โดนเลยแหละพี่น้อง
โอ้ยเหมือนแล้วตัวนี้
กินได้โดนเลยจ้ะเพราะว่ามันเฮาเฮ็ดใหม่ๆมันยังบ่ส้ม แพรก็ขายของแพรจั่งซี้ซุมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้องคนใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ ซื้อได้จ้ะ บ่ซื้อบ่หาก็บ่เป็นหยัง add เข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบกันก็ได้ ก็ตอบคือเก่าว่าแต่ว่าตอบช้าแหน่ ปลาแดก ปลาแดกเป็นตอนเด้อจ้ะผู้ใดสนใจ ก็มีคือกันเด้อจ้ะปลาแดกเป็นโตโตแหมเอาไปสีกคือพี่ยังแพ้กินน่ะเอาไปสีกกิน กินกับข้าวเหนียวใส่ต้มใส่แกงใส่ตำบักหุ่ง นี่ แหนมแพ้เฮ็ดถ้ามันเหลือแพ้ก็สิแถมให้พี่ให้น้องไปซิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอา หกเจ็ด กันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ขายห้างมือก็ได้ห้าหกเจ้าห้างมือก็ได้สี่ห้าเจ้าบ่ต่ำกว่านี้แล้วจ้ะ บ่ต่ำกว่านี้ แพ้ก็บ่ได้ได้ว่าได้กำไรหลายดอกจ้ะพี่น้องแพ้ก็เฮ็ดแต่พอได้ ค่ากับข้าวก็ยังดีแม่นอยู่แต่แต่ตอนที่เพชรอยู่เคหาน่ะเพชรขายดีอีหลีเพชรยอมรับ ขายอู้ย ได้กำไรดีอยู่ตอนนั้นได้แนวมันขายได้หลายเนาะ อันนี้ เฮาก็ได้พอจะได้ค่าแนวกินร้อยสองร้อย คนขยันบ่มีมื้ออดตายดอกพี่น้องขยันบ่โลดเฮ็ดเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็เฮ็ดบ่แม่นว่าโอ๊ย ลูกค้าสั่งน้อยขี้คร้านบ่เฮ็ดดอก บ่แม่นเด้พี่น้อง เราต้องเฮ็ด ถึงน้อยเราก็เฮ็ด นี่ ถึงน้อยเราก็เฮ็ดบ่แม่นว่าโอ๊ยขี้คร้านบ่เฮ็ดดอกของแล้วแล้วแล้วจ้ะเดี๋ยวข้อยไปกรอกพริกผงตาหน่อยขัวพริกผงไว้ให้
แล้วเหรอ ไปไปก่อน
ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเขาสิไปส่งของแล้วจ้ะขอบคุญขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องทุกคนที่อุดหนุนแล้วจ้ะขอบคุณจ้าไปแล้วจ้ะ